สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน หลังจากที่ผมได้ประสบเหตุ มีประสบการณ์จากมีดหมอของหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรแล้วนี่ ผมก็เริ่มหาพระท่านเก็บ สมเด็จองค์แรกก็พลาดไปครับ แต่คราวนี้ผมไม่พลาด ผมเพิ่งปิดเหรียญของหลวงพ่อจ้อยมาทั้งหมด2เหรียญนะครับ ในราคาหลักร้อยต้นๆทั้งคู่ มีเหรียญอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เหรียญนี้คือเหรียญแรกที่เช่ามาในมูลค่า 200 บาทถ้วนครับ เป็นเหรียญรุ่นอายุครบ 6 รอบของหลวงพ่อจ้อย ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มาพร้อมเลี่ยมอย่างดีเลย ลักษณะเป็นเหรียญใบจักรนะครับ สร้างเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหรียญของจักรพระนารายณ์ ที่เห็นนี่คือด้านหน้า ถัดมาคือด้านหลัง character ของท่านเนี่ย ท่านมักจะชอบทำยันห้าไว้ที่เหรียญของท่านเสมอๆ คล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่หนูต้องมีองค์หนุมานยังไงอย่างนั้นเลยครับ เท่าที่ผมตามดูมีน้อยรุ่นมากที่จะไม่มีหลังยันห้า ปีพศที่สร้างก็คือปีพศ 2527 นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เหลืออีกปีเดียวก็จะครบ 40 ปีละ อายุไม่น้อยเลยทีเดียว ปิดมาในราคา 200 บาทตามหลักฐาน ด้านล่างลูกศรชี้ให้ดูกันนะครับ เหรียญถัดมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงอีกเหมือนกัน ตอกโค้ดยันนะที่สังคติ เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพศ 2536 ครับ เป็นเสาห้าโชคดี ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าในปีพศ 2536 จะมีฤกษ์เสาห้าในการปลุกเสก ส่วนด้านหลังมีชื่อรุ่นพร้อมด้วยยันห้า อันว่ายันห้านี้คือพระพุทธเจ้า5พระองค์ในภัทรกัปของเรานี่แหละครับ ก็คือนะโมพุทธายะ ประกอบด้วยพระพุทธเจ้ากากุสันโธ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคดมบรมครู และปิดท้ายที่พระศรีอาริยเมตไตร หรือพระเมตยะ รุ่นนี้ผมได้มาพร้อมซองเลยเพื่อนๆ เสาห้ารุ่นโชคดีปีพศ 2536 หลวงพ่อจ้อย จันทสุวรรณโนนะครับ เอาละชมราคากัน อยู่ที่ 150 บาทครับ ลองมาชมพร้อมกันทั้งด้านหน้าด้านหลังบ้างนะครับ เหรียญอายุครบ 6 รอบ เอาละคราวนี้มาชมเหรียญรุ่นเสา5ปี 36 กันบ้าง อีกอย่างหนึ่งก็คือในปีพศ 2533 ก็มีฤกษ์ปลุกเสกเสา5เหมือนกันนะครับ อย่างพระสมเด็จที่ผมพลาดมาในรูป และอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องแจ้ง ผมหน้าแตกบอกราคาพระผิดในการตอบคำถามแฟนๆข้างล่าง ผมยังคิดว่าพระเป็นหลักร้อยอยู่ แต่คุณภาวุฒิบอกว่าพระขึ้นที่ราคาพันต้นแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้และต้องมีกริ่งด้วยนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพูดถึงเกจิจังหวัดนครสวรรค์2องค์ด้วยกันที่ผมคิดว่าดัง องค์แรกคือหลวงพ่อจ้อยแล้วอีกองค์จะเป็นหลวงพ่ออะไร คอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้พี่โบก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ